นี่มะม่วงค่ะทุกคนระหว่างทางนะคะพ่อก็
ได้มาแล้ว อร่อยเฉย
เอามะม่วงนะคะอันนี้รู้จักนะคะรู้จัก
เละจี๊ด ก็กินบ้างเดี๋ยวน่าจะหวานปากขึ้นเลยทีเดียว
<laughs>
มี
โอ้ทุกคนอันนี้คือการ
เห็นไหมเห็นไหมทุกคน มีนะแต่คือไม่รู้ว่าจะเป็นไข่แบบไหนนะ มดแดงเยอะจัดเลย
ไปหาต่อกัน สงสารพี่แมนเป็นที่สุดเลยนะคะเพราะว่าพี่แมนเนี่ยสู้มากเพราะว่านาเป็นคนถือถังนะทุกคนดูสิ
ไป ลุยเลยเหรอลุยเลย
ไข่มดแดง
ต้องด่า
หาต่อค่ะหาต่อ นู่นพ่อหาอยู่นะคะ นี่นะคะก็กำลังแหย่ไข่มดแดงอยู่นะคะ